เรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์เพราะเกิดการยักยอกทรัพย์เกิดขึ้นในองค์กรสาวน้อย พี่น้องคะมื้อนี้สาวไอจะมาอัปเดตนะคะ ข่าวเรื่องราวต่างๆ ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่น้องคะหลายๆ คนถ้าได้ติดตามข่าวแล้วก็สาวไอก็ได้นำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วว่าบอสโจยมนินทร์ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแบบรัวๆเลยนะ โพสต์รัวมากๆเลยนะคะ 3-4-5 โพสต์ บอกว่าเกิดประเด็นยักยอกทรัพย์ในองค์กรสาวน้อย เพราะมีบุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งไม่ได้ลงนาม ไม่ได้ชี้ ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร แต่เน้นวงสองทำแบบนี้กับสาวน้อยเหมือนกับว่าเอาเงินมัดจำหรือว่าค่าใช้จ่ายของสาวน้อยเนี่ยไปใช้ก่อน แบบนี้เรียกว่ายักยอกทรัพย์ เพราะไม่ได้แจ้งผู้บริหารก่อนอ่ะทีนี้พี่น้องคะหลังจากที่บอสโจยมนินทร์โพสต์แบบนี้ไปใช่ไหม ก็มีชาวเน็ต หรือว่าแฟนหมอลำเข้ามาแสดงความคิดเห็น บางก็ว่าคนนั้นแน่นอน บางก็ว่าใช่คนนี้แน่ๆ บางก็บอกว่าคอนเทนต์ เดี๋ยวขออ่านโพสต์ที่บอสโจยมนินทร์นะครับ โพสต์ไปเมื่อวานแบบคร่าวๆเนาะ ก็คือขออ่านโพสต์นี้นะคะ บอกว่าเงินเจ้าภาพที่มาจ่ายหรือว่าเงินมัดจำสำหรับผม ผมจะท่องในใจเสมอ เงินวงเงินวงเงินที่ทำงานของสมาชิกลูกวงองค์กรผมเนี่ยไม่กล้าแตะหรือนำไปใช้ส่วนตัวเลย เพราะผมคิดตลอดมันคือเงินลูกทีม เราสมาชิกเรา200-300 คน ทุกคนมาฝากความหวังกับเรา มาทำงานกับเรา มาฝากปากท้องกับเรา เงินวงสำคัญมาก ถ้านำเอาเงินวงไปใช้โดยพลการ หรือบิดเงินวงไปไม่ซื่อตรงกับเงินตรงนี้เท่ากับยักยอกทรัพย์ ผมทำวงสำเร็จมาเพราะไม่เคยนำเงินวงมาใช้เล่น ประกาศชัดนะคะ บอกว่าเรื่องเงินของวงเนี่ยเขาแยกเป็นสัดส่วนนะ บอสโจยมนินทร์บอกว่าผมเองเนี่ยตัวเขาเองไม่เคยเอาเงินของวงเนี่ยมาใช้ส่วนตัวเหมือนกับว่าแยกเป็นสัดเป็นส่วน เงินใช้ส่วนตัวก็เงินใช้ส่วนตัว เงินวงเงินเอามา พัฒนาวงเนี่ยมันก็แยกเป็นอีกส่วนหนึ่งต่างหาก ไม่เคยคิดจะเอาเงินคนในองค์กรหรือแม้กระทั่งลูกทีมมาใช้ก่อนผจก.มาเดี่ยวออกมาโพสต์ตอบกับผู้บริหาร บอกว่าผมไม่โอเคกับเรื่องนี้
อืม
หลังจากที่บอสโจโยมานินออกมาโพสต์รัวๆ ชนิดแบบรัวจริงๆนะสาวกุ๊กใช่ไหม
ใช่ รัวแบบไม่หลับไม่นอน จนผู้จัดการมะเดี่ยวเนาะบอกว่าเอายานอนหลับให้แกกินหน่อย
อืม อืม
แกจะได้ไม่ฟุ้งซ่านแกจะได้ไม่โกรธไม่โมโหอะไรประมาณนี้
อ่า อ่า อ่า
เออ
อืม
เรื่องมันเกิดมายังไงสาวไออะลองพูดมาสิ
อืม อืม ก็คืออันดับแรกเลยเนาะ 14 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อวานนี้เนี่ยแหละ
อืม
ก็คือช่วงหัวค่ำนะ ช่วงดึกแล้วบอสโจโยมานินเนี่ยได้มีการโพสต์ในเพจ
อ่า
Facebook ส่วนตัวก็คือหนุ่มโจโยมานินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
บอกอย่างนี้นะ ทีมตลกคุณกำลังละเมิดเวลาของวงจากเวลา 25 นาที ตอนนี้ทีมตลกปาเข้าไป 50 นาทีกว่า ทั้งดน ทั้งบ่ฮา คนเบิงกับเมื่อยอยู่เด้
อืม
วงเล็บเล่นอยู่ในกรอบแล้วมันจะสนุก 25 นาที ลองผิดลองถูกมาจะเป็น 10 ปีละ
อาหารมื้อนี้ 1,576,000 บาท
นี่นะ FC ฟังนะครับ เนี่ยผมจะบอกให้ ขอขอบคุณ Facebook หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงใน FC นะครับ โพสต์เพื่อสร้างคอนเทนต์พนะผมไม่ได้เหงาขนาดนั้นนะ เงินหลักแสนหลักล้านมันไม่สนุกนะ ถ้าคอนเทนต์หรือเพื่อความบันเทิงจะอยู่ที่นี่ แท็กหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสด็จ FC ผมจะดูคอมเมนต์ว่ามีไหม น่ามีคอมเมนต์อ่ะ ขอบคุณ Thailand Box Office and Entertainment ไคอ้อหนังผีอีสานที่มีคนถ่ายกันว่าจะทำเงินถึงระดับ100 ล้าน โดยผู้กำกับละครบุพเพสันนิวาสและนาคปก 17 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ใน FC นะ ความในใจมีเป็นล้านคำ ยิ่งใหญ่ในใจเสมอกับคำว่าให้โอกาส มือผู้ให้ย่อมสูงกว่ามือผู้รับ จงใช้โอกาสรักษาโอกาสไปในทางที่ดีและถูกต้อง บทเรียนชีวิตผิดพลาดก็ต้องแก้ไข นาทีนี้ผมไม่มีผู้จัดการนะ มีเลขานิกกี้ แอทสุทธิพงษ์ บุญจง มาทำหน้าที่ดูแลแทนได้หลายหลายเรื่อง ขอบคุณเพจข่าวลูกทุ่งครับ หนุ่มโจ ยมนินทร์ พามะเดี่ยว ผู้จัดการวงสาวน้อยลำเพลิน 2 ชี้แจงด่วนกรณีนำเงินค่าจ้างวงไปใช้ จนสะสมเกือบ 2 ล้านบาท โดยผู้จัดการมะเดี่ยววงสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้เจียดเงินค่าจ้างวงไปช่วยอีกธุรกิจของตัวเองจนสะสมเป็นเงิน 1.9 ล้านบาท ไม่ได้มีเจตนาโกงทรยศหัวหน้าแต่อย่างใด เจ้าตัวขอโอกาสบอสโจทำงานช่วยสาวน้อยต่อเพื่อนำเงินมาจ่ายชดใช้ทั้งหมด บอสโจให้โอกาสเพราะร่วมสู้ด้วยกันมานาน แต่ให้เป็นผู้จัดการทั่วไปของวงไม่ให้เกี่ยวข้องกับเงินค่าจ้างของวงอีกต่อไป ยิ่งดึกยิ่งลดบัตรเพียง 100 บาทเท่านั้น
เอาเลยกู
โอ๊ย สิดราม่าหยังหนูหมอลำสาวน้อย 2 บ่รู้เรื่องหยังนำดอก อยู่ซื่อเจ้าภาพเพิ่นโทรมาจ้างมัดจำกะทำหน้าที่ไปแสดงแค่นั้นล่ะ 19 เมษายน 68 เมื่อฮือที่บ้านโนนเมืองน้อย โกสุม สารคาม เต็มวงซอดแจ้ง ขอขอบคุณเพจเขมกมลชัยเพชรบ้านแพงนะฮะ ขอบคุณเฟซบุ๊กของพี่เขมด้วยนะครับ ตั้งแต่ประชุมบอสโจประชุมว่าทำรถแห่ 12 ล้อ เจ้าภาพทักมาคิวงานเยอะมาก 12 13 14 15 16 17 18 เมษา69 ไม่ว่างนะครับ คิวเต็มล่วงหน้ากันเป็นปีเลยทีเดียวรถแห่สาวน้อย
สวีดา พ่อค้า
เออ
อืม
คือพูดถึงทีมตลก
ทีมตลก แล้วก็
ว่าเล่นจ้ะ
แล้วก็
ทีมตลกคุณกำลังละเมิดเวลาของวง
โพสต์ก็พูดถึงเรื่องตลกเหมือนกันว่า ตลกเริ่มจาก
จากเวลา 25 นาที
นี้จะเล่นมุกไหนก็เล่นไปแต่เล่นให้จบ
อืม
ผมอ่านไม่ทัน
แล้วมันจะสนุก25นาทีลองผิดลองถูกมาจะเป็น10 ปีละ
ทีมตลกคุณกำลังละเมิดเวลาของวงจาก 25 นาทีตอนนี้
เออ
อืม
ทีมตลกอย่าเข้าไป
คือพูดถึงทีมตลก
50 กว่านาทีทั้งตนอย่าบ่
ทีมตลก แล้ว
ว่า
ฮาคน
ก็
เล่น
เบิ่ง
จ้ะ
กะขออยู่เด้อ
แล้วก็
เล่นอยู่ใน
มีอีกโพสต์ก็พูดถึงเรื่องตลกเหมือนกันว่า
กรอบ มันจะสนุก 25 นาทีลองผิดลองถูกมานาน
ตลกเริ่มจากพรุ่งนี้จะเล่นมุกไหนก็เล่นไปแต่เล่นให้จบภายใน 25 นาที
ตลกเริ่มจากพรุ่งนี้จะเล่นมุกไหนก็เล่น
อย่าล้นอย่าละเมิดเวลา
ไป แต่เล่น ให้จบภายใน
อืม
FC ช่วยดูผม
25 นาทีอย่าล้น
ช่วยผมดูด้วยเออ
อย่าละเมิดเวลา FC ดูช่วยผมด้วย
อืม
FC ดูช่วยผมด้วยเป็นว่า
อ่า
ค่ะ
อ่า หจก.มาเดี่ยวออกมาโพสต์ตอบ
อืม
วงเล็บเล่นอยู่ในกรอบแล้วมันจะสนุก25นาทีลองผิดลองถูกมาจะเป็น10ปีละ
อื
เออ
ม
คือพูดถึงทีมตลก
ทีมตลกกับคุณกำลังละเมิดเวลา
ทีมตลก แล้ว
ว่า
ของวงจาก 25 นาทีตอนนี้ทีมตลก
ก็ มีอีกโพสต์ก็พูดถึงเรื่องตลกเหมือนกันว่า
ปาเข้าไป 50 นาทีกว่าทั้งคนบ่ฮา
ตลกเริ่มจากพรุ่งนี้จะ
ทั้งคนทั้งฮา อ่านบ่ทัน
หจก.มาเดี่ยวออกมาโพสต์ตอบกับผู้บริหารบอกว่าผมไม่โอเคกับเรื่องนี้หลังจากที่บอสโจโยมานินออกมาโพสต์รัวๆชนิดแบบรัวจริงๆนะสาวกุ๊กใช่ไหม
ใช่ รัวแบบไม่หลับไม่นอน จนผู้จัดการมะเดี่ยวเนาะบอกว่าเอายานอนหลับให้แกกินหน่อย
อืม อืม
แกจะได้ไม่ฟุ้งซ่านแกจะได้ไม่โกรธไม่โมโหอะไรประมาณนี้เออ
อ่า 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 อืม
เรื่องมันเกิดมายังไงสาวไออะลองพูดมาสิ
อืม อืม ก็คืออันดับแรกเลยเนาะ 14 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานนี้แหละ ก็คือช่วงหัวค่ำนะ ช่วงดึกแล้วบอสโจโยมานินเนี่ยได้มีการโพสต์ในเพจ
อ่า
Facebook ส่วนตัวก็คือหนุ่มโจโยมานินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
บอกอย่างนี้นะ ทีมตลกคุณกำลังละเมิดเวลาของวงจากเวลา 25 นาที ตอนนี้ทีมตลกปาเข้าไป 50 นาทีกว่า ทั้งดน ทั้งบ่อฮา คนเบิงกับเมือยูเด
อืม
วงเล็บเล่นอยู่ในกรอบแล้วมันจะสนุก 25 นาที ลองผิดลองถูกมาจะเป็น10 ปีละ
อืม
คือพูด
ผมเอาแค่เนี้ย
ในช่วงอร่อยติดตลาดในวันนี้ค่ะต้องบอกได้เลยค่ะว่า Delioso เป็นภาษาอิตาเลียนนะคะซึ่งแปลว่าอร่อยนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะ เป็นฝีมือของคนไทยนะคะ แต่เป็นอาหารเรียกว่าสไตล์อิตาเลียนที่เรียกว่าพิซซ่าค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ครองใจของคนทุกชนชั้นโดยเฉพาะร้านนี้นะคะเขาบอกว่าราคาเนี่ยสามารถสัมผัสได้นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ มีหน้าหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอต้อนรับนะคะ เชฟยันคุณสายันทองด้วงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเนี่ยหาอยู่ตั้งนานว่า เอ๊ะร้านของเชฟยันเขาชื่ออะไร เขาชื่อพิซซ่าเชฟยันค่ะ
ครับ
ใช่ อย่างนั้นเลย
ชื่อร้านแบบนี้ตอนแรกหนูก็นึกว่าชื่อร้านอะไรนะเดลิโอโซเหรอ
ไม่ใช่ Delioso แปลว่าอร่อยมาก
แปลว่าอะไรคะพี่ยัน
อร่อยครับผม
แปลว่าอร่อยในภาษาอิตาเลียน
ครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Bravo ครับ
Bravo
Bravo คล้ายๆว่าชโยอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อร่อยมาก Bravo
ครับ
พี่ยัน
ดูคลิปดิ
ถามหน่อย
ผมกำลังจะดึงให้
พิซซ่าของพี่อะ
ผมก็เอาไว้นะ
ที่หนูได้ยินมาคือเริ่มต้นราคาละ90 บาทต่อถาดเหรอ
ครับผม 90 บาท เป็นถาดขนาด 8 นิ้วครับผม 90 บาท
จริงนะ
ไหนไหน
8นิ้ว
ครับ
อันไหน8 นิ้ว
คือ
นี่ครับผม
อ้าวก็ไม่เล็กนะ
ก็ถือว่าปกตินะ
ครับผม
ผมฟังว่า
มีทั้งหมดก็คือตัดออกมาแล้วก็
บ้า
คุณจับผิด
8ชิ้น
ครับผม 8
ใครก็ไม่รู้ครับดิ
โอ้พี่ยันขา
90
นะเขาจะลาออกแล้วนะ
90 บาทเอา
ครับ
คนนี้
ไหนแนะนำแต่ละหน้าให้เราได้ฟังหน่อยได้
คนด่าเขาวัดโจเอ้ย
ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้ามาการิต้าครับ
ไหม
อันนี้ก็จะเป็นหน้าผักรวมครับผม
ข่าวมันตรงไปตรงมาแบบ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น Four Season ครับ
เขาไม่ได้ให้หายคุณอ่ะ
จะมี
Position ก็คือมี
แต่คุณอะ
สี่หน้า
สี่หน้าเลยอยู่ใน
โพสต์โอ้โห
อันนี้ก็เป็นนา
เดียวกันค่ะ
ไม่มีอะไรนอน
โปลิตาน่าครับ ครับ อันนี้ก็จะ
นาโปลิตาน่า
ครับผม
บอกให้สร้างกระแส
ค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นเชฟยันครับ เป็น signature
เขาไม่รู้เรื่อง
หน้า
ของเรา
อะไร
เชฟยัน
ครับผม
นี
ครับ
คุณมาสร้างกระแส
่หน้าหล่อๆหน่อยอะเนาะหน้าเนี้ยเนาะ
ได้ อันนี้จะหล่อสุด
ว่าหนังคุณ
ครับผมอันนี้จะเป็น
อ่ะ
ภาพยนตร์คุณจะเข้า 700 ล้าน
แกงเขียวหวานครับ
อุ๊ย
เอาดี
อันนี้ก็จะ
มีแกงเขียวหวานด้วย
อยากให้คุณผู้ชม
เป็น
ถ้ามันถึง
ได้เห็น
ครับอันนี้คาโบนาร่าครับ
อะดี คุณหนังก็จะมา
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ AOP ครับ
700 ล้านอีก ถ้ามันไม่ถึงที่ว่า
นี่ AOP
ครับ
พี่ยันแอดถามหน่อยอยู่ดีๆเข้ามาอยู่ในวงการพิซซ่าได้ยังไงจ๊ะ
เย่ ผมบอกให้
เมื่อก่อนก็
ลงทุนตั้ง10 ล้าน
ไปทำร้านอาหารอิตาเลียนมาก่อนครับ
ได้คืนแล้ว
จ้ะ
ที่ศาลาแดงครับผม
ค่ะ
เห็นบอกว่าตั้งแต่ปี 48
ครับผม
เอออยาก
นาน
ก็
10 กว่าปี
มาก
ครับผม
ค่ะก็เลยเชี่ยวชาญในเรื่องของอาหารอิตาเลียนอยู่แล้ว
ครับผม
แล้ววันนี้ลุกขึ้นมาทำพิซซ่าเห็นหน้าต่างๆนี่คือดูแล้วน่าจะเป็นการด้วยประสบการณ์แล้ว
คือใช่
ถูกอกถูกใจ
ถูกต้องและกว่าจะมามีวันนี้นะคุณผู้ชมค่ะล้มลุกคลุกคลานอยู่หลายครั้ง
ครับผม
อ่ะเป็นลูกจ้างอยู่กี่ปี
10ประมาณ10 ปีครับผม
10 ปีในการอยู่หลังร้านเป็นลูกมือเชฟถูกไหมเป็น
ครับเมื่อก่อนล้างจานก่อนครับ
เอาเริ่มจากล้างจาน
เริ่มจากล้างจาน
<laughs> ครับล้างจาน
เลยเหรอ
โอ
ก่อนครับ
อ่ะแล้วค่อยๆขยับตำแหน่งขึ้นมา
้
ครับผมก็จะเป็นผู้ช่วยขึ้นมาก็จะเป็น
เรื่อยๆเรื่อยๆ
helper เป็นเรื่อยๆขึ้นมาจนได้เชฟอะครับ
อ่ะ
อันนี้แหละไต่เต้าตัวจริงไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ครับผม
แต่ว่ามันต้องมีใจรักก่อนนะเนาะพี่ยันเนาะรักในอาหารอิตาเลียน
ครับ ครับผมชอบทำอาหารครับผม
อ่ะเสร็จ
ครับ
อ๋อ
ปุ๊บพอเราเริ่มรู้แล้วเอ๊ะเป็นลูกจ้างเขาอะ
อืม
มันไม่น่า work อยากออกมาเปิดร้านเอง
ครับผม
ค่ะ
พี่ยันออกมาเปิดร้านแล้วเกิดอะไรขึ้น
มาเปิดร้านปุ๊บก็เปิดร้านได้3 ปีครับ
ค่ะ
ค่ะร้านแรกนะ
หมดสัญ ครับหมดสัญญาเจ้าของร้านขึ้นค่าเช่า
จ้ะ
เออ
โอ้ย
เราก็อยู่ไม่ได้ครับ
ค่ะ
เออ
หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่ถนนข้าวสาร
จ้ะ
ก็
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทำสัญญา3 ปีเหมือนกันแต่
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ได้11 เดือนครับ
อ้าว
อ้าว
เจ้าของเขาข้างบนเขาทุบตึกเรา
อ้าว
อ้าว
ก็อยู่ไม่ได้ครับ
เออจังหวะ
อ๋อ
ก็เลยครับก็เลยกลับมา
มันจะไม่ได้เนาะ
เปิดร้านเล็กๆสอนทำอาหารเลยครับที่บ้าน
อ๋
อ๋อสอนด้วย
อ
ครับสอนทำอาหาร
ที่บ้าน
ครับ
อืมอาหารก็คืออาหารอิตาเลียนนี่แหละ
ครับสอนอาหารอิตาเลียนครับผม
อ๋ออ้าวแล้ว
ก็คือเป็นอาหารแบบเซตนี้เลยไหมพี่ยัน
ครับเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าหนูอยากทำอาหารเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาหารอิตาเลียนมาขอหนูอยากทำลาซานญ่าได้ไหม
ได้ครับก็มาเรียนครับผม
อ่ะได้หมดเลยนะถ้าเป็นอาหารอิตาเลียนนะคุณผู้ชมค่ะนอกจากพี่ยันเนี่ยจะเปิดร้านอาหารแล้วยังรับสอนทำอาหารอิตาเลียนด้วย
ครับ
มีอะไรอีกที่ที่พี่รับสอนทำ
ค่ะ
ก็จะมีสอนสปาเกตตี้สอนซุปสลัดสเต็กครับผม
โอ้
โอ๊ยอันนี้คือของชอบเราเลยล่ะ
โอ้
ครับ
ใช่
อืม
อุ้ยสเต็กได้หมดเลยเหรออันเลิศ
ครับผม ครับ
พี่ยันหนูอยากถามหน่อยว่าวันนี้ที่พี่อ่ะแบบเปิดร้านวันนี้ที่มีสโลแกนว่าอร่อยได้ทุกชนชั้น
อืม
ครับผม
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ใครๆก็ทานได้ครับเพราะว่าสมัยนี้ไม่ต้องทานอาหารแพงครับรสชาติอร่อยเหมือนเดิมตามภัตตาคารก็ราคาจะสูงนิดนึงแต่
อืม อ่ะ
ค่ะ
ว่ายุคนี้คนไทยก็ ค่อนข้าง
ประหยัด
ครับเศรษฐกิจไม่
ใช
เออ
ค่อยดีครั่บเราก็เลยมาทำให้ลูกค้ากินได้ก็คือ90
อืม
บาทอร่อยไม่ถึง100อันนี้ก็60 บาทครับราคา
โอ้
โอ้โฮ
ครับ
ถูกนะคุณผู้ชมจ๋าไม่ได้
ครับผม
ก็คือให้เต็มจานอย่างเงี้ย
ให้น้อยๆนะ
ครับผม
60 บาทเหรอคะ
ขนาดนี้เลยครับผม
แล้วกินอ่ะแม่กินได้แบบว่าแบบถาดหนึ่งกินได้แบบ2-3
อ๋อ
คนนะ
เออ
ครับ
แม่รู้ไหมเวลาที่หนูไปต่างประเทศอ่ะคุณผู้ชมขาเวลาไปเนี่ยเพิ่งกลับจากยุโรปมา
อา ค่ะ
คนยุโรปอ่ะกินคนเดียวเป็นถาดนะเขาไม่แชร์
อะเขาก็จัดหนักไงเขาก็เดินเยอะออกกำลังกายเยอะอืม
ตกใจ ผู้หญิง ผู้หญิงสั่งกันคนละถาดหนูก็งงแล้วทำไมเขากินแบบเหมือนเป็นข้าวหนึ่งจานของเขาอ่ะ
อา
ครับ
แต่คนไทยอ่ะแชร์
คนไทยก็ต้องแชร์กัน
ซึ่งอ่ะ90 บาทแชร์ได้2-3 คนอ่ะแม่บางคนแบบ
ครับ
เออ
ถูกไหมแม่
ใช
อย่างน้อยก็ต้อง2
่
คนอ่ะเลิศมากๆเลยแล้วพวกวัตถุดิบล่ะคะ
ค่ะ
ถ้าราคา90 บาทมันจะมีหน้าอะไรบ้างพี่ยัน
ครับ90 บาทตรงนี้ก็จะเป็นหน้าชีสครับสมมติว่าเราเพิ่มแฮมใช่ไหมครับ
หน้าชีส จ้า
อา
ก็จะเป็น110ก็คือท็อปปิ้ง20ครับ
อ๋
อ๋อ
เพิ่ม2อย่างก็จะท็อป ปิ้ง20 20 เป็นครับ
คืออันนี้เราเลือกเองได้ด้วย
ครับสามารถเลือกเองได้มีอยู่15หน้าครับ
โอ
15 ห้น้าเลย
ครับ ครับผม
เห็นวันนี้ก็คือจะมาทำพิเศษด้วย
แต่
จะให้คุณแอร์กับคุณแนนเป็นคนทำนะ
ให้ค่ะ คุณนุ่น
<laughs> คุณนุ่นครับ
เดี๋ยวไปตามแนนมาให้
เอาอย่างนี้
แหมเราอะคนยุคเดียวกันทำเป็นจำกันไม่ได้
งั้นแม่แอร์ก่อนที่จะไปเริ่มทำอ่ะขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สินี่
เอาอะไรอีก พี่คือหนูอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะ
หน้า แม่อยากชิมหน้าเชฟยันดูซิว่า
อ่ะหนูกินหน้านี้นะ
หน้าหล่อๆอย่างนี้จะอร่อยแค่ไหน
ครับ ครับ
นี่
ขออนุญาตนะคะ
เชิญครับผม
นี่คุณผู้ชมจ๋าอันนี้หน้าเชฟยันถามเชฟยันหน่อย
แม่หยิบเลยได้ไหมอะ
ได้จ้ะถามว่า พี่จ๋าหน้าเชฟยันเกิดขึ้นมาได้ยังไงจ๊ะ
หน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
มีอะไรบ้างก่อนมีอะไรบ้างก่อน
ก็คือลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นหน้าชีสแบบนั้นใช่ไหมครับแล้วก็เขาเลือกท็อปปิ้ง
ขอบคุณค่ะ
เราก็เห็นว่าเออลูกค้าชอบท็อปปิ้งวันนี้เราก็เลยมาจัดเป็นหน้านี่ครับ
อ๋ออันไหนฮิตสุดเอามารวมกันแบบที่ลูกค้าชอบสั่ง
ครับผมใช่ครับ
หน้าเชฟยันมีอะไรบ้าง
ก็จะมีแฮมเบคอนซาลามี่เปปเปอโรนี่มะกอกดำครับผมแล้วก็
อุ้ยมีทุกอย่างเลยนี่
มี หอมใหญ่ครับ
ไม่ต้องไปสั่งหลายๆถาดเลยในหนึ่งถาดนี้คือครบเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
อ้าวชิมค่ะ
ครับผมเชิญชิมครับ
มีถาดใหญ่กว่านี้มีถาดเล็กกว่านี้ไหมคะ
มีครับผมถาดเล็กก็ถาดกลางผมจะมีถาดกลางกับใหญ่ครับถาดกลางก็จะ8
อืม
นิ้วถาดใหญ่ก็12 นิ้วครับผม
คุณผู้ชมค่ะ อันนี้พูดตามตรงตามเนื้อผ้าเลยนะไม่โกหกกันเลยนะ ที่วางอยู่เนี่ยไม่ได้ทำแบบร้อนร้อนร้อนจีๆมานะมันเริ่มเย็นแล้วแต่อร่อย บอกเลยเลยว่ารสชาติอร่อย
ด้วยความที่รายการเราเช้าคุณผู้ชมค่ะไม่สามารถเอาเตาแบบมาตั้งนะอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมพี่ยัน
ใช่ไม่ทัน
ครับใช่
แต่ว่ายังนุ่มอยู่พี่ยัน
ครับ
อร่อยและหนูว่าให้ความรู้สึกที่เหมือนเพิ่งไปกินที่ยุโรปมาเป็นแบบเนี้ยรสชาติแบบเนี้ย
ครับ ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
อืม
เอาแต่จริงๆก็ถูกใจคนไทยนะแต่นี่คือ
ใช่
ครับ
original ยุโรปเลยนะ
ใช่คือแอนรู้สึกว่ามันแบบเหมือนมันกินง่ายและที่ยุโรปอร่อยแม่เป็นแบบเนี้ยแป้งแบบเนี้ย
ครับ
แล้วจะไม่ต้องแป้งหนาคือบาง
ใช่
ครับบางกรอบครับ
แล้วมีความแอบกรอบ
ครับบางกรอบ
อืม
อร่อยค่ะอร่อย
ครับ
เอาอีก
เชื่อว่าหน้าอื่นๆก็จะถูกใจถูกปากเหมือนกันก็
ครับ อันนี้ก็จะ
อืม
มีเอาใจคนไทยด้วย
ไทยๆนี่ครับผมจะเป็นแกงเขียวหวานครับหน้าแกงเขียวหวาน
อันไหนฮิตอีก
ขออนุญาต เป็นตัวแทนชิม
ครับ
แกงเขียวหวานได้ไหม
ครับ
หน้าไหนที่ฮิตพี่ยัน
ครับผมอันนี้ก็จะชอบสำหรับครีมนะครับก็จะชอบแบบนี้ครับเป็นครีมซอส
ขออนุญาตนะคะ ก็มือเลยนะ
โอเคนะ
จะเป็นเบคอนครับ
เดี๋ยวเรากินเส้นให้โอเคเนาะ
เบคอนครีมซอสครับ
อ่ะมา
ได้เลยครับ
อ่ะตัวแทนคนไทยขอชิมหน้าแกงเขียวหวานนะคะ
ครับ
พี่ขา ถ้าแนมด้วยปลาสลิดทอดเนี่ย <laughs> เหมือนทานขนมจีนแกงเขียวหวาน
เป็นลูกครึ่ง ใช่ไหมเป็นสายลูกครึ่ง
ได้แป้งจากพิซซ่า
ครับ
อร่อยค่ะ
อันนี้
ครับ
ใส่ครีมเหรอคะ
ครับเป็นครีมซอสครับผม
ลองดูนะ
ครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับ
หอมครีมคุณผู้ชม
เป็นไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
ครับ
สุดยอดเชฟอือหือ
อร่อย อืม
ที่ร้านจะมีอะไรบ้างคะนอกจากพิซซ่า
ก็จะมีซุปสลัดสเต็กครับ
อืม
ครับ
พี่ยันจ๋า
สเต็กเนื้อสเต็กหมูสเต็กไก่มีหมด
ครับ ครับ มี lamb มี
มี lamb
อืม
ครับครับผมมี
ด้วย
pork chop มีเซลลอยครับ
อ
ครับ
พี่จ๋าแล้วถ้าเป็นพิซซ่าเนี่ยอย่างที่พี่บอกมีถาดเล็กกับถาดกลางกับถาดใหญ่
ืม
ครับ
ถาดอันนี้คือที่เราเห็นอยู่คือถาดกลาง
ค่ะ
ครับผม
ถูกไหมเริ่มต้น90 บาทแล้วอย่างถาดใหญ่ล่ะคะ
ถาดใหญ่ก็เริ่มต้นที่165 บาทครับผม
อุ้ยน่ารัก
ก็ท็อปปิ้ง20 บาทเหมือนกันครับ
โอ้ราคาน่ารักมากเลย
อืม
ครับ
อะแล้วก็อร่อยเขาก็ให้เต็มที่ด้วยนะ
ครับผม
อืม
อืม
และอยากรู้ว่าปกติแป้งหนูเลือกได้ไหมหนานุ่มหรือบางกรอบหรือเอาอิตาเลียนแท้ๆแบบนี้
อิตาเลียนอย่างเดียวครับผมจะเป็นหนาก็จะไม่มีครับจะมีทำบางกรอบอย่างเดียว
อันนี้อร่อยแล้ว อา อาค่ะ
อยากรู้ว่าไอ้สีหน้านั้นนะคะ
ทีหน้านี้ก็จะมีครับจะมีผักขม
Four Seasons
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเปปเปอโรนี่ครับแล้วก็จะมีเห็ดแล้วก็จะมีแฮมสี
อืม อ
อืม
หน้าครับผม
ื
ให้คุณผู้ชมดูหน่อยแม่
ม Four
ครับผม
จ๋า
Season Four Season
ครับ
นี่จ้ะคุณผู้ชมจ๋
นี่อย่างงี้
ซื้อถาดเดียวอร่อยได้สี่อย่างครับ
า
อาถาดเดียวอร่อยได้ทั้ง4 อย่างเลย
ครับครับ
อย่างนี้กี่บาทพี่ยัน
นะคะ
อันนี้130 บาทครับผม
อุ้ยราคาน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับผม
จริงๆเดี๋ยวพี่ยันถามนิดนึงว่าทำไมถึงไม่มีแป้งหนานุ่มให้เลือกทำไมถึงเลือกที่จะเป็นบางกรอบอย่างเดียวคะ
เพราะว่า ทุกวันนี้ลูกค้าส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติครับคนไทยก็จะไม่เท่าไหร่ต่างชาติจะไม่ทานพวกพิซซ่าหนานุ่มครับ
อ๋อเหรอ อ๋อคือสูตรของเขาเนี่ยสูตร
ไม่มีอ่ะ
ครับ
original เลยคือเขาจะเป็นแป้งบางกรอบ
ครับผมครับ
อืมค่ะอะยังไงอาจจะทางนั้นจะชิมใช่ไหม
แม่ แม่จ๋าวันนี้เนี่ยนะ พิเศษมากๆเลยเชฟยันเนี่ยนะคะจะมาแต่งหน้าพิซซ่าสไตล์
ค่ะ
Holiday ให้พวกเราได้ดู
ใช
ครับผม
ส่ดๆในรายการเลย
เพราะว่าพิเศษที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่าลูกค้าสามารถที่จะเลือกหน้าได้เองด้วยเออค่ะ
ครับผมเรื่องงานเองบางคนไงไม่กินหมูไม่กินเนื้อก็สามารถเลือกผักใส่ได้ครับ
อะวันนี้เราแจก เอออะแล้วไงให้เราทำไงอะคะ
นี่จะเป็นหน้าผักอัน
เดี๋ยวก่อนไปไม่ถูกอะค่ะต้องเริ่มต้นยังไงคะเริ่มต้นด้วยอะไร
เริ่มต้นทาซอสกันครับผม
ทาซอสก่อน
ครับผม ตักนี่ครับซอส
เอานี้
เอาวางตรงกลางครับ
ตรงกลาง
แล้วก็ยกอันนี้ขึ้น
อา
แล้วก็เหมือนระบายสีครับ
อ๋อ
ตักนี่ครับตักเหมือนตรงกลาง
ค่ะอีก
ครับวางตรงกลางเหมือนเดิมครับ
เว้นขอบไปนิดนึง
ตรงกลาง
ใช่ครับ
นี่
แล้วก็ครับระบายมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับครับ
อ๋อเหรออย่างเงี้ยเหรอคะโอ๊ยสนุกอะค่ะ
ช้าๆครับผม
เหมือนเราทำอะไรนะ
ครับผมเอาเว้นขอบไปนิดนึงครับ นี่
เออเหมือนเราทำขนมอะไรสักอย่าง
ครับ
อีกไหมคะ
ครับนิดนึง
นะคะขนมเบื้องแม่เอามาฝั่งนี้หน่อยแม่
เออ
ครับ
นี่ขนมเบื้องขนมโตเกียวเขาทำกันแบบนี้เนาะคล้ายๆกันเนาะ
ครับ
อ่ะ
ครับผมครับ
อืม
ได้ปุ๊แม่เลย
ครับแล้วก็เอา
เว้นขอบนิดนึงคุณนุ่นค่ะ
ค่ะอะไรคะเว้นขอบ
เว้นขอบนิดนึงค่ะคุณนุ่น
เออ
ไม่เป็นไร
ป้ายเลย <laughs> นี่
แบบ นี่คือสไตล์
คือ
Holiday ค่ะ
เสน่ห์ของการ homemade ทำที่บ้าน
ครับผม
ถูกต้องจ้ะ
แล้วก็จิ้มทานค่ะ
ต่อไปต้องโรยชีสหรือชีสนะ
ครับ โรยชีสครับผม ครับ
มือเลยค่ะ
ใช้มือเลยครับ
เอาล่ะไหนๆก็แม่นุ่นก็นะ
นะ
โรยให้ถึงมะเขือเทศครับ
ต้องเอาได้ใจเย็นๆค่ะ ทำให้เสร็จก่อนค่ะ
ให้แบบว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าพี่ยันเปิดสอนที่ร้านเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้นะ
ครับผม
ถูกไหมนักเรียนสามารถไปทำได้ง่ายๆกันได้เลยแบบนี้เนาะ
ครับผมไปสอนที่ร้านครับลูกค้าจะมาซื้อก็ถ้าคนไหนมีความสามารถทำพิซซ่าได้ก็เชิญทำเองครับที่ร้าน
แต่
อุ้ย
ครับผม
แล้วแป้งล่ะคะแป้งก็คือทำสดๆเหรอคะ
ครับทำสดๆครับลูกค้ามาสั่งเราค่อยทำครับ
อุ้ยเลิศอ่ะ
ค่ะ นี่เป็นไงล่ะ
ครับ
ใจเย็นๆนะคะเยอะแล้วค่ะ
อุ้ยแม่สายแบบชีสอย่างหนู
ต้องเยิ้มเหรอคะอ่ะอาศัยอะไร
นี่
ครับ
ต่ออ่ะแอร์แต่งเลย
ลูกค้าตามใจลูกค้าครับ
ตามใจเลยค่ะวางเลย
ครับตามใจลูกค้า
นะ
เดี๋ยวมันต้องแบ่งออกเป็นแบบว่า
อันนี้จะเป็นพิซซ่า
8ชิ้นใช่ไหม
หน้าแอร์
ได้เลย
ครับ
<laughs> ค่ะ
พิซซ่าหน้าเลือดนั่นเอง
อ่ะช่องทางการติดต่อสักนิดหนึ่งค่ะค่ะร้านอยู่ที่
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ร้านเขียนชัดเจนว่าเชฟยัน
ครับผม
อย่างนี้เลยถ้าหากว่าจะไปโทรศัพท์ไปก่อนได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับผม
ค่ะเบอร์โทร
0928252314 ครับ
0928252314 นะคะโทรไปติดต่อได้นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook ค่ะสามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลได้นะคะ Facebook ก็เขียนง่ายๆภาษาไทยอยู่ใน
ครับ ครับ
Facebook ได้นะคะอ่ะตอนนี้พิซซ่าหน้าแอร์ใกล้เสร็จยังจ๊ะ
ครับผม
นี่ขอเติมแบบผักนิดนึงค่ะแม่ขา
อันนี้ตามใจชอบอย่างที่ร้านเนี่ยนะคะสั่งได้บอกได้เลยว่าเอาอะไรบ้างแต่อาจจะไม่สามารถที่จะเข้าไปปรุงแบบนี้ได้เพราะว่าด้วยเวลา
ใส่มะกอกก็สวย ครับ ครับ
เอ๊ะ
ที่จำกัดเนาะ
หมายถึงว่าวันนี้ใช่ไหมแต่ถ้าหนูไปที่ร้านนี่หนูไปต่อที่ร้านที่นี่หนูได้อบเลยนะ
ค่ะ
ครับทำได้เลยครับผม
เขาให้อบเลย
อบได้เลยเอาแล้วลูกค้าบอกอยากทำแบบที่แอร์ทำได้ไหม
ครับผม
ได้
ได้
เอาได้ด้วยเหรอ
ได้ครับผม
เมื่อกี้พี่ยันบอกว่า
ใจดีนะพวกคุณ
ใครทำเป็นอยากมาทำทำเลย
ครับทำเลยครับ
เนอะ
ไม่คิดตังค์เพิ่ม
นี่แต่ว่าออกรายการเราแล้วเดี๋ยวไปขอทำนะคิววันหนึ่ง20-30
ครับผม
คิวนี่จบเลยนะ
ครับ
นี่
<laughs> ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากจ๊ะพี่ยัน
ครับสำหรับลูกค้าที่ชมรายการ Her Day นะครับ
ค่ะ
ร้านเรามีส่วนลดให้ 20% ครับผม
โอ้
นานตลอดชีพครับ
ตลอดชีพไม่มี
เฮ้ย
ครับผม
กำหนดด้วยน่ารักจริงๆเ
ครับผม
บอกว่าแค่บอกว่ามาจาก
ลย
Her Day เหรอ
ค่ะ
ครับผมมาจาก
คะ
Her Day รับส่วนลดไปเลยครับ 20% ครับผม
นี่ลด 20%
ครับ
ถาดละเฉลี่ยแล้วประมาณ100ถาดละ80 บาทนะคุณถาชาวเฮอร์เดย์นะคะ
ครับผม ครับ
ไม่รู้จะรออะไรแล้วนะไปได้เลยเชฟยันนั่นเองนะคะอ่ะขออนุญาตมอบป้ายนะระหว่างที่แอร์ประดิษฐ์
ครับ
ได้เลย
ประดอยมอบป้ายกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ยันน่ารักขนาดนี้นะเอาจริงใจดีขนาดนี้น่ารักขนาดนี้อาหารอร่อยขนาดนี้
อุ้ยตายละเก๋ไก๋
ครับ
ราคาก็แบบประหยัดประหยัดสบายกระเป๋าขนาดนี้แหมพวกเราเนี่ยก็เลยมีนะคะประกาศนียบัตรไปรษณียบัตรนะคะ อร่อยติดตลาดมาการันตีความอร่อยให้กับร้านเชฟยันค่
เย
ครับผมขอบคุณมากครับ
ะ
้วันนี้ต้องขอขอบคุ
นี่
ครับ
ณเชฟยันเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ได้ให้เรา
ครับ
ได้สัมผัสกับพิซซ่าอร่อยๆแล้วก็ราคาน่ารักแบบนี้แล้วก็พิเศษสุดๆเลยสำหรับรายการเรานะคะนี่
ครับ
เดี๋ยวเอาไปอบนะ
เดี๋ยวเอาไปอบแต่ว่าอบระวังนิดนึงนะคะพวกเราหน้าไหม้ง่าย
ต้อง
ค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ คือใครที่ต้องการจะเอาไปสั่งเป็นของขวัญวันเกิดได้เลยนะพี่ยัน
ครับผม
ค่ะ
เนาะ
เทศกาลปีใหม่เชิญสั่งได้เลยครับ
มีเดลิเวอรี่ไหม
มีครับผม
เข้าไปสอบถามได้เลย อย่าลืม search กันนะคะคำว่าเชฟยันภาษาอังกฤษ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ขอขอบคุณเชฟยันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะอดใจสักนิด
ไบสายใหม่ไบกอนออกฤทธิ์นาน ตัวแม่กำจัด
ประเทศลาวอ่ะตาขาวจริงแต่ไม่เคยขอทาน
สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจาก ท่อรถที่มากับรถที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นท่อแต่งนะครับ แต่ว่าปลายท่อน่ะเป็นปลายเดิม คราวนี้ผมก็มีอะไหล่ที่ผมซื้อมาแล้วนะครับ ก็คือปลายท่อทั้งท่อทั้งปลายเดิมชุดเลย นะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่แทนที่นะครับ เพราะว่า จะได้ไม่โดน เพราะว่า ท่อดัดแปลงหรือท่อแต่งมันน่าจะผิดกฎหมาย ถ้าตำรวจเห็นเขาน่าจะเอาอยู่นะครับ